สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมมีงานประกอบและติดตั้งนะครับ เป็นบานประตูนะครับ ก่อนอื่นเราก็ตัดเหล็กตามที่เราต้องการเลยครับผม ตามหน้างานของเราเลยครับ ซึ่งในส่วนของเหล็กผมก็ได้ได้ตัดเตรียมไว้ประมาณหนึ่งแล้วนะครับผม ก็มาครับผม มาเริ่มประกอบกันเลยครับ ก็ซึ่งถ้าเรามองตามในภาพนะครับผม มันก็ดูดูไม่ใหญ่มากนะครับ เท่าที่เราดูตามในคลิป แต่ก็มันเกือบห้าเมตรครับผม ในการตัดมุมตัดฉากนี่ก็เราควรจะตัดให้มันให้เป๊ะนิดนึงครับผม ถ้าเราไม่เป๊ะก็เดี๋ยวลำบากเวลาตอนเราเชื่อมครับผม มันจะส่งผล มันจะเชื่อมยากเอาง่ายๆคือเราตัดเลียดก็เชื่อมไวครับผม ตัดห่างเราต้องมาเสียเวลาอุดครับผม ดูครับ ซูมไปที่แนวเชื่อมเหมือนกับ คือมันต้องเลียดประมาณหนึ่งครับผม ก็ในส่วนของผมเวลาถ้าผมประกอบเนี่ย ผมจะแต้มที่มุมนอก ทั้งบนและล่างนะครับผม คือที่เราแต้มบนแต้มล่างนี่เราต้องดูด้วยนะครับ อย่าให้หน้าเหล็กมันบิดนะครับ ก่อนจะแต้มก่อนจะประกอบเนี่ยเราต้องวัดด้วยนะครับผม ไม่ใช่ว่าตัดแล้วก็มาเชื่อมได้เลยครับผม ก่อนจะประกอบเราต้องวัดความกว้างความยาวให้ได้ครับผม แล้วก็ทะแยงมุมนะครับผม อันนี้สิ่งสำคัญ ประตูอะไรทุกอย่างถ้ากว้างยาวเท่ากันขนานกันนี่ทะแยงมุมต้องได้นะครับผม แล้วสาเหตุตอนที่ผมประกอบเนี่ย ผมล็อกมุมนอกไว้ใช่ไหมครับ นี่ครับ เพื่อที่มันจะสามารถขยับได้ครับผม เราอย่าไปล็อกทั้งนอกทั้งในนะครับผม แล้วทีนี้พอวัดทะแยงมุมได้กว้างยาวเท่ากัน เราก็ใช้เหล็กค้ำหน่อยครับ ค้ำกันมันเคลื่อนนะครับผม ก็เสร็จไปครับสำหรับกรอบนอก ทีนี้เราก็มาตัดเหล็ก ตัดตัวซอยในครับผม ใส่ในเสาสามนิ้ว คูณนิ้วครึ่งครับผม ในส่วนของเหล็กนะครับ ไอ้กรอบนอกเนี่ย ผมจะใช้นิ้วครึ่งคูณสามนิ้วนะครับ แล้วก็รวมทั้งเสาตัวซ้ายขวาครับผม จะเป็นเหล็กซิงค์นิ้วครึ่งคูณสามนิ้วหนาสองมิลครับ และนี่คือเหล็กนิ้วครึ่งครับผมตัวที่ตัดอยู่ คือไอ้ตัวนิ้วครึ่งเนี่ยเราจะใส่ เวียนรอบเลยครับเวียนรอบในทั้งหมดเลยทั้งบานเลย เพื่อที่จะเป็นบ่าไว้ไว้ยิงสำหรับยึดแผ่นครับผม นี่ครับเสร็จสับจะได้ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวเรามาดูตอนเราซอย รอบ ก็เรา เจียรับคมหน่อยครับรับ ขี้ที่เราตัดออกหน่อย นี่ครับผม เหล็กนิ้วครึ่งเราจะมาทำเป็นบ่า บังไว้ ข้างบนนี่จะสูงประมาณ หนึ่งนิ้วนะครับที่ผมใช้ใช้แบบ รองไว้ เพื่อที่เราเดี๋ยวเราจะมุงแผ่นเมทัลชีต แผ่นรอนใหญ่เมทัลชีตเนี่ยมันจะสูงนิ้วหนึ่ง ก็พอดีครับผม แล้วก็มันจะมีบานเล็กอยู่ตรงกลางบานใหญ่อีกทีนึงนะครับประมาณหนึ่งเมตรคูณหกสิบเซนติเมตรครับผม ติดบูทผมก็จะเกี่ยวจากบานประตูบานเล็กมาเข้ากลางบูทนะครับผมสิบห้าเซนครับ คือบูทเนี่ยถ้ายิ่งติดกว้างเนี่ยมันจะยิ่งดีครับผมมันจะมีกำลังครับผม แล้วเวลาติดบูทเนี่ยครับบางคนไม่รู้ครับผม สำหรับผมเนี่ยผมจะใช้เหล็กแผ่นรองเห็นไหมครับ เพราะสาเหตุอะไรครับผม คือหนึ่งเนี่ยแนวเชื่อมจะเยอะครับผมสองป้องกันการฉีก คือถ้าเราไม่ใส่เหล็กแผ่นเนี่ย แนวเชื่อมจะน้อยและส่วนมากจะฉีกตรงที่ที่บูทที่เราไปเชื่อมติดกับเหล็กกล่องครับและเวลาติดบูทเนี่ยผมจะให้ห่างจากเหล็กแผ่นนิดนึงนะครับ เห็นไหมครับ เพื่อที่มันจะไม่เบียดกันเองครับผม ถ้าไม่เชื่อผมเนี่ยลองสังเกตดูที่บ้านของคุณเองนะครับผมว่าติดเหมือนที่ผมติดหรือเปล่า แล้วอาการของมันเป็นยังไงบ้างครับผม ก็เปรียบเทียบเหมือนกับคนเราครับ เวลาเดินขาเบียดครับ มันทำงานได้ไม่เต็มที่หรอกครับ สำหรับในส่วนของบูทเนี่ยผมเก็บเชื่อมแข็งมาเลยครับผม นี่ครับผม เรียบร้อยครับเห็นไหมครับ เห็นหมาเดินผ่านกล้องไหมครับ ผมนี่เคาะรัวเลยนะครับแหมโมโหจัดมาเดินผ่านกล้องเรา หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้ครับผม สำหรับการติดบูทครับผม ดูครับ เปิดปิดโชว์สักหน่อยครับผม ก็นิ่มครับผม ไม่มีปัญหา ประกอบเสร็จสรรพเรียบร้อยก็ได้เวลาครับผม แกะครับผม แกะให้เป็นชิ้นครับผม เพื่อที่ เราจะ บรรทุกไปได้ครับผม นี่ครับ ไอตัวนี้นี่เดี๋ยวเราจะมาเชื่อมข้างล่างก่อนนะครับผม เพราะตอนที่เราประกอบเนี่ยมันมันเชื่อมข้างล่างไม่ได้ มันได้แต่ข้างบนครับผม เดี๋ยวเราจะมาเชื่อมหน้าล่าง แล้วก็ไล่เก็บเชื่อมไปเลยครับผม เราจะแต้มเป็นจุดๆพอครับ เราตัวนี้ไม่จำเป็นมากครับผม ก็เสร็จสรรพเรียบร้อยครับผม ไปครับ ไปหน้างานกันครับผม สำหรับของแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแผ่นแล้วก็โฟมก็ เราได้เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าขั้นตอนจะเป็นอย่างไรครับผม เราก็มาจับใส่เหมือนเดิมนะครับ ตอนที่เรารื้อมาเราก็มักเลขไว้แล้วอะไรตรงไหนตรงไหน นี่ครับดูครับ ของมันก็ต้องลงตัวของมันอยู่แล้วครับ แต่เพียงว่าเราบรรทุกมาไม่ได้เราก็เลยถอดมาประกอบหน้างาน มันสะดวกกว่าครับผม ก็ที่มีเพิ่มเติมครับผมก็คือจะเป็นส่วนของ ตัวซอยครับ ตัวซอยขวาง ก็เป็นเหล็กกล่องนิ้วครึ่งเหมือนกันครับผม นี่ครับ คือขวางไว้เพื่อยึดกับแผ่นครับผม คือไอ้ตัวซอยเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องตัดมาจากที่ ร้านหรอกครับ เรามา ตัดใส่หน้างานก็ได้ครับผม แป๊บเดียวครับผม ไม่เสียเวลามากมายเท่าไหร่ พอเราซอยโครงเสร็จสรรพเรียบร้อยก็จะออกมา ประมาณนี้นะครับ ที่เหลือก็เก็บเชื่อมแข็งนะครับผม ไล่ดูความเรียบร้อยก่อนที่เราจะ ยิงแผ่นครับ แหมดูครับเป็นไงครับ การเคาะ นี่ครับ เชื่อมเสร็จเรียบร้อยก็ เอาแผ่นมาเตรียมมุง คือแผ่นเนี่ยผม สั่งมามันจะยาวไปสักนิดนึงครับ แล้วก็ค่อยมาเล็มออกนิดเดียว ก็ยิงน็อตครับผม ยึดน็อต น็อตนี่ก็จะเป็นน็อต สี่แฉกหัวร่มนะครับ ยาวประมาณสัก สี่หุนหรือว่าหกหุนครับผม คือตัวนี้นี่ที่เป็นแผ่นลูกฟูกนี่คือเราไว้ ด้านในนะครับ นี่ครับ ยึด ดิวิต ตรงรอยต่อด้วยครับ คือถ้าเราไม่ยึดนี่มันมันอ้าครับผมเฉพาะน็อตเอาไม่อยู่ ยากาวให้เรียบร้อยครับผมยากาวขอบกัน กันรั่วครับผมคือ ความร้อนเนี่ยมันจะรั่วออกทางรูนี้ครับผม ก็เปรียบเทียบเหมือนกับตู้เย็นนะครับ ตู้เย็นรั่วมันก็ ไม่เย็นทำงานได้ไม่เต็มที่ อันนี้ก็ความร้อนรั่วก็เหมือนกันครับผม เก็บความร้อนไม่อยู่คือ เขาต้องการให้ร้อนครับผม พอมุงแผ่นด้านนู้นเสร็จก็เราทำการ ยกครับ ยกพลิกเพื่อที่เราจะ ยิงอีกด้านหนึ่ง คือขั้นตอนนี้นี่สำคัญนะครับผม คือเราการจะยกอะไรนี่เราต้องระมัดระวังให้ดีนะครับ อย่าประมาทนะครับผม เพราะว่ามัน มันหนักนะครับ ถ้าทับคนขึ้นมานี่ผมว่า อาจถึงตายได้นะครับ ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษครับ ไปครับผม ได้เวลา เรา ส่งผู้กล้าขึ้นไปหนึ่งคนครับผม ขึ้นไปคอยดู โซ่ดูอะไรครับผม เกิดบางทีมีปัญหาขึ้นมาครับผม นี่ประมาณห้าเมตร ตีสักกว้างห้ายาวห้าครับผม เวลามันตั้งอยู่ข้างล่างนี่เราดูมันมันเล็ก แต่เวลาเรายกขึ้นมาจริงๆครับผม เห็นไหมครับ มันสูงนะครับ ประมาณสัก ตีละสามช่วงคนนะครับผม บานใหญ่ครับ ยกขึ้นธงเป็นที่เรียบร้อยครับ สำหรับคนข้างบนเดี๋ยวเราจะ ส่งเชือกขึ้นไปให้เขามัด คอยมัดไว้กับหูหูที่เราเชื่อมไว้ที่ประตูแล้วก็ พาดกับ เหล็กของหลังคา เพื่อที่เวลาเรา เราหย่อนลงครับผม คือเราไม่อยากจะ ใช้รถมารับฝ่ายนี้คัน เราจะใช้เชือก หย่อนลงไป แบบนิ่มๆครับ ปล่อยลงไปแบบนิ่มๆครับผม ดูครับ อ่า เป็นที่เรียบร้อย ทีนี้เราก็มา เตรียมโฟมครับ โฟมเราซื้อมาแล้ว เดี๋ยวเราจะ มาใส่ในช่องนี้ครับผม เห็นไหมครับ โฟมนี่คือว่าโฟมนี่ คือมันจะเก็บความร้อนครับ ช่วยเก็บความร้อนครับ หน้าที่ของมัน ตัดง่ายครับโฟม ตัดโยน ตัดโยนครับผม คนใส่ก็ใส่ไป คนตัดก็ตัดไปครับผม โอ้โห ดอกนี้ โยนพลาดครับผม มีสายหัวครับ สายหัวนี่คือไม่เจ็บนะครับ ก็เป็นอันที่เรียบร้อยสำหรับการใส่โฟมครับ ก็มาถึงขั้นตอน ปิดแผ่นครับผม แผ่นนี้จะอยู่ด้านนอกนะครับ เวลาติดตั้งเสร็จสมบูรณ์ เป็นแผ่น เป็นลอนใหญ่ครับผม ซึ่งมันจะ มันจะแคบกว่าลอนลูกฟูกเมื่อกี้ แผ่นเมื่อกี้นี้รู้สึกว่าจะกว้าง เก้าสิบสอง แผ่นนี้จะประมาณ แปดสิบสอง ครับผม ถ้าจำไม่ผิด ก็เหมือนกันครับ ยิงแล้วก็เย็บรอยต่อด้วยริวิต นี่ครับ จะออกมาประมาณนี้ ยากาวให้เรียบร้อยเหมือนกันยาทั้งนอกทั้งใน นี่ก็คือหูสำหรับ ไว้ตอนยกครับผม ตอนยกเปิดปิด เขาจะมีหู อันนี้หูข้างครับผม ไว้สำหรับตอนที่เขาปิดใช้งานก็คือมันจะล็อกอยู่กับบ่า นี่ครับ ทาสีให้เรียบร้อย เป็นไงครับผม นี่ เสร็จสับเรียบร้อยออกมาดู นี่คือบานเก่า ดูสภาพครับผม ก็สมควรที่จะ เปลี่ยนได้ครับ นี่ เสร็จสับ ใช้งานจะ ใช้แบบนี้ครับ งานเปิดปิด จะใช้ตัวแขนนี้เป็นตัวยก ดูครับ เวลาเขาทำงาน นี่เป็นเตาอบไม้นะครับผม งานนี้ก็เสร็จสิ้นครับผม เรียบร้อยครับ ใครมีคอมเมนต์อะไรก็ ว่ามาครับผม แล้วก็ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยครับ